ค่ะ วันนี้มาดูกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของ verb to have นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนของโครงสร้างรูปประโยคคำถามของการใช้ verb to have นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการ ฝึกทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ verb to have ในส่วนของประโยคบอกเล่า แล้วก็ประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็ฝึกผันไปผันมานะคะ บอกเล่าเป็นปฏิเสธ ปฏิเสธเป็นบอกเล่านะคะค่ะ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาทำเป็นคำถามนะคะ ค่ะในส่วนของคำถามนี้ เราก็จะมี การนำ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ ในการวางไว้หน้าประโยคนะคะ ซึ่งทำให้รูปประโยค เป็นประโยคคำถามนะคะ verb to do ก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ do กับ does นะคะ ซึ่ง do กับ does จะใช้ยังไงนะคะ do ตามด้วยประธานที่อยู่ในกลุ่มของพหูพจน์นะคะ ก็จะมี I you we they นะคะ สี่คำนี้นะคะ แล้วก็ใน คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่ม พหูพจน์นะคะ ส่วน does ล่ะ does ก็จะใช้กับประธานตามด้วยประธาน เอกพจน์นะคะ เช่น he she it นะคะ หรือว่าสัตว์สิ่งของหรือว่าบุคคลเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วย have นะคะ have have โดยที่ไม่ผันนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับประธานตัวไหน have ตัวนี้ก็จะยังคงเป็นตัวเดิมนะคะ เป็นคำเดิมก็คือคำว่า have นะคะ โดยที่ไม่ต้องผันนะคะ แล้ว ก็จะตามด้วยกรรมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ดูนะคะ ดูจะตามด้วย ประธานที่เป็น ตัวนี้นะคะ I you นะคะ we they นะคะ ดูเขาตามด้วยประธาน 4 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ does เหมือนที่ บอกไปเมื่อกี้นะคะว่า does เขาจะใช้กับ he นะคะ she นะคะ แล้วก็ it นะคะ แล้วหลังจากนั้น เขาตามด้วย have นะคะ have นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น have เหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องผันนะคะ ตรงนี้ใช้ have นะคะ แล้วก็ ตามด้วยอะไรคะตามด้วย กรรม ตามด้วยกรรมนะคะ ค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะ ดูนะคะ ดู เขาจะใช้กับ ประธาน สี่คำนี้นะคะดูนะคะ แล้วก็ does นะคะ does เขาจะใช้กับ ประธาน 3ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ have ใช้ทั้งในรูปในส่วนของประธานที่เป็นพหูพจน์แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์ตรงนี้ก็ใช้ have เหมือนกันนะคะ ยังคงใช้ have เหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่างกันแค่ อะไรคะ ต่างกันแค่ do หรือ does นะคะ เลือกใช้ do หรือ does ให้ดูที่ เราจะเลือกใช้ do หรือ does ให้ดูที่ ประธานนะคะ ให้ดูที่ประธานนะคะ ประธานพหูพจน์ I you we they ให้เลือกใช้ do นะคะให้ใช้ do วางไว้หน้าประโยคนะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ในรูปของเอกพจน์ he she it นะคะ ให้ ใช้ does วางไว้หน้าประโยคนะคะส่วนที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ส่วนที่ไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะเป็น have นะคะตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ส่วนที่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ตรงนี้ verb ตัวนี้ยังคงเดิมนะคะยังคงเหมือนกันนะคะไม่ต้องเปลี่ยนนะคะใช้ have นะคะ ความต่างอยู่ที่ การเลือกใช้ do หรือ does นะคะซึ่งขึ้นอยู่กับประธานนะคะว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะซึ่งไม่เหมือนกับในรูปบอกเล่านะคะบอกเล่าเขาจะเลือกใช้เป็น have และ has นะคะ ถ้าในส่วนของบอกเล่าเขาจะใช้ have และ has นะคะซึ่งอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับประธานเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่ในรูปบอกเล่าค่ะแต่ในส่วนตรงนี้ในส่วนของ คำถามนะคะ verb ตรงนี้ยังคงเดิมนะคะ ให้เปลี่ยนเฉพาะ ด้านหน้านะคะเลือกใช้เฉพาะด้านหน้าให้ ให้สอดคล้องกับ ประธานนะคะ เอกพจน์หรือว่าพหุพจน์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่าง อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นนะคะ she นะคะ อันนี้ตั้งเป็นบอกเล่าให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ เปลี่ยนเป็นคำถามนะคะ ตั้งเป็นบอกเล่าให้ดูนะคะ She has two cats นะคะ อันนี้นะคะ หล่อนมีแมวสองตัวนะคะ หล่อนมีแมวสองตัว แล้วเราจะมาทำให้เป็นคำถามนะคะ เป็นคำถาม เป็นคำถามทำยังไงคะ เป็นคำถามอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องสังเกตที่ประธานก่อนนะคะ ในที่นี้ประธานคือ she นะคะ she เราจะเลือก do หรือ does มาวางไว้หน้า she นะคะ สังเกตนะคะ เราต้องเลือก does นะคะ does นะคะ แล้วก็ตามด้วย she นะคะ she แล้วก็ does she has ตรงนี้นะคะ has ตรงนี้เมื่อเป็น has ตรงนี้นะคะ บอกเล่าก็จะใช้ has นะคะ แต่เมื่อเป็น คำถามตรงนี้จะไม่เปลี่ยนนะคะ กลับมาใช้ verb ตัวเดิมของเขานะคะ ก็คือ have นะคะ Does she have two cats นะคะ Does she have นะคะ two cats นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำถามไปนะคะ เห็นไหมคะ She has two cats นะคะ พอมาเป็นคำถามนะคะ สร้างให้เป็นคำถาม เราก็จะใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ โดยที่ให้เราสังเกตนะคะ ให้เราสังเกตว่าประธานตัวให้เราสังเกตที่ประธานนะคะ ว่าจะใช้ do หรือ does นะคะ ในที่นี้ประธานเป็น เอกพจน์ก็คือ she นะคะ ให้เรานำ does เข้ามาวางไว้หน้าประโยคนะคะ แล้วก็ตามด้วยประธานเอกพจน์นะคะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมคะ โครงสร้างตามมาก็จะเป็นพอประธานเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะตามด้วย have นะคะ แล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็นกรรมนะคะ กรรมส่วนขยายของประโยคนะคะ two cats นะคะ อันนี้เป็นกรรมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนขยายของประโยคนะคะ แต่หลักๆให้สังเกตก็คือเลือกใช้ does do หรือ does แล้วก็สังเกตที่ประธานนะคะ แล้วก็ verb ตรงนี้จะต้องคงที่อยู่เสมอนะคะ have นะคะ มาดูต่อไปค่ะ ประโยคที่2นะคะ มาดูประโยคที่2นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าอะไรคะ they have เขามีอะไรดีเอ่ย เขามีกระเป๋า10ใบ เขามีกระเป๋า10ใบนะคะ อย่างเช่นนะคะ they นะคะ they have นะคะ อันนี้ในรูปบอกเล่านะคะ บอกเล่าก็จะ สังเกตนะคะ they have 10 bags นะคะ เขามีกระเป๋า10ใบนะคะ หรือว่าถุง10ใบนะคะ เราทำยังไงให้เป็นคำถาม ทำยังไงให้เป็นคำถามคะ สังเกตเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ สังเกตเลยประธานเป็นอะไรคะ they นะคะ they ในรูปของ พหูพจน์นะคะพหูพจน์ เพราะฉะนั้นเราเลือกใช้เป็น do เข้ามาช่วยนะคะ เราเลือก do เข้ามาช่วยนะคะ Do they have นะคะ Do they have 10 bags นะคะ พวกเขามี กระเป๋าหรือว่าถุง10ใบใช่หรือไม่นะคะ ใช่หรือไม่ สังเกต ดูนะคะ แล้วก็ ประธานที่สอดคล้องกับดูนะคะ ก็คือ they นะคะ ยกมาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนประธาน they นะคะ ประธาน they นะคะ เราใช้ do นำหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย have นะคะ ตามโครงสร้างของเขาด้านบนเลยนะคะ ดูตามโครงสร้างด้านบนนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนขยายนะคะ เป็นกรรมนะคะ 10 bags นะคะ Do they have 10 bags นะคะ พวกเขามี ถุงหรือว่ากระเป๋า10ใบใช่หรือไม่ นะคะ มาดูกันต่อข้อที่3นะคะ ข้อที่3ถ้าเราจะบอกว่า อะไรดีเอ่ย We have many flowers. We have many flowers นะคะ We have many flowers. พวกเรามีดอกไม้นะคะ มีดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ พวกเรามีดอกไม้เยอะแยะเลย ตรงนี้เราจะทำเป็นคำถามได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สังเกตที่ประธาน ประธานคือ we นะคะ we เพราะฉะนั้นเราใช้อะไรคะ do หรือ does แน่นอนค่ะ เราต้องใช้ do นะคะ do we นะคะ แล้วก็ have have คงตัวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องไปผันอะไรทั้งสิ้นนะคะ Do we have many flowers? Do we have many flowers? พวกเรามีดอกไม้เยอะแยะ ใช่ไหม มีดอกไม้เยอะใช่ไหม ใช่หรือไม่นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่นำ do หรือว่า does มาวางไว้หน้าประโยคนะคะแล้วก็เห็นไหมคะ ตามด้วยประธาน verb ตรงนี้ verb to have คงที่เหมือนเดิมไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ให้สังเกตนะคะไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องมีการผันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แค่ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ แค่ do หรือว่า does นะคะ ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะเลือกใช้คำไหนมาวางไว้หน้าประโยคนะคะ เพื่อให้เป็นประโยคคำถามนะคะ do หรือ does นะคะ do หรือ does